أهلا بكم. أجيب على هذا السؤال. دكتور في البلاد هو قال لي ضعف العضلات. อันนี้จะแปลว่าเสื่อมหรืออ่อนแรงดี ผมขออนุญาตอธิบายว่าอย่างนี้นะครับเพื่อนๆ คำว่าเสื่อม คำที่เหมาะที่สุดในการแปลก็คือ ตะอากุล หรือไม่อีกคำหนึ่งก็คำว่า คุชูนะห์ แล้วทีนี้ตรง ضعف العضلات เราควรที่จะแปลว่าอ่อนแรงหรือไม่ ผมมองว่าก็น่าจะแปลได้นั่นแหละ เพราะกล้ามเนื้ออาจจะมีกล้ามเนื้อที่อ่อนแรง แต่ผมแนะนำให้แปลคำว่า กล้ามเนื้อไม่แข็งแรง เพื่อที่คุณหมอจะได้ไม่เข้าใจว่าคนไข้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งมันจะเป็นโรคชนิดหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับกล้ามเนื้ออ่อนแรงครับผม مشكورين.